10 ตุลาคมของทุกปีนะครับก็ยังตรงกับวันสุขภาพจิตโลกด้วยนะครับโดยในปีนี้นะครับธีมก็ตรงกับการที่จะสนับสนุนให้องค์กรนั้นเป็นมิตรกับสุขภาพจิตของคนทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้ในเรื่องของการใส่ใจเรื่องการจัดการอารมณ์ใกล้ตัวทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนที่ความรู้สึกนั้นจะพัฒนากลายไปเป็นอาการป่วยทางใจที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในเวลานี้แล้วก็ถูกระบุนะครับว่าเป็นโรคแห่งยุคสมัยที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันด้วยนะครับทำไมถึงบอกแบบนี้ครับชวนคุณผู้ชมมาดูสถิตินะครับจากผู้ใช้งานในแอปพลิเคชันของสติแอปหน่อยนะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เปิดให้คนที่อาจจะมีปัญหาความเครียดไม่กล้าระบายกับคนใกล้ตัวครับสามารถที่จะพูดคุยกับอาสาสมัครที่ผ่านการอบรมรับฟังได้นะครับเขาพบตัวเลขเลยนะครับว่ากลุ่มของคนที่โทรเข้าไปเนี่ยครับตัวเลขตั้งแต่ 1 กรกฎาคมปี 2566 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 นะครับตัวเลขของคนที่มีปัญหาความเครียดมากที่สุด 35.1% ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับเป็นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะฮะคนในใกล้ชิดในที่ทำงานต่างๆไปจนถึงเรื่องของการเรียนต่างๆด้วยนะครับรองลงมานะครับ 16.5% ครับเป็นปัญหาภายในครอบครัวและ 12.8% นะครับเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิตนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็จำเป็นที่จะต้องเข้ารับการรักษาแล้วนะครับนี่จึงเป็นที่มาของการรวมตัวกันนะครับของภาคประชาสังคมที่จะทำงานในเรื่องของการป้องกันก่อนป่วยนั่นเองนะครับในการค้นหาเครื่องมือที่เรียกกันว่าเครื่องมือปฐมพยาบาลจิตใจเนื่องในวันสุขภาพจิตโลกปีนี้ด้วยนะครับพร้อมกับย้ำเลยนะครับว่าเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตหรือว่าภาวะความเครียดเนี่ยครับไม่ใช่เรื่องของปัจเจกหรือว่าเรื่องส่วนตัวอีกต่อไปนะครับแต่เป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนนั้นจำเป็นที่จะต้องจับมือร่วมกันมาสร้างสังคมสร้างระบบนิเวศสุขภาวะทางจิตนั้นที่เป็นมิตรและก็ดีต่อผู้คนในสังคมมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้ถ้าพูดถึงอารมณ์ต่างๆหนึ่งในนั้นครับก็คือเรื่องของความเหงานั่นเองนะครับจำนวนของความเหงาในปัจจุบันโดยเฉพาะคนเมืองครับจากการสำรวจก็พบว่าเป็นจำนวนที่มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งทุกคนเองน่าจะเคยเจอกับอารมณ์ของความเหงาเหล่านี้เกิดขึ้นใช่ไหมครับไม่ว่าในโอกาสใดก็โอกาสหนึ่งนะครับแต่เชื่อไหมว่าแม้แต่ศิลปินดาราที่เราเห็นกันว่ามีเสียงชื่นชมได้รับเสียงตอบรับมีแฟนคลับมากมายเวลาเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาเองก็ยังพบเจอปัญหานี้ไม่ต่างกันครับ
เราทำงานที่อยู่ในวงการอะไรอย่างนี้มา เราต้องจ่ายราคาของการที่ว่าเฮ้ยพอเราไปเราได้รับความรักจากคนอื่น แต่เราก็ได้รับความเกลียด เราก็ได้รับความกดดันว่าเราจะต้องน่ารักเท่าเดิมอะไรเหมือนเดิม หัวเราจะเริ่ม calculate ว่าอะไรที่ทำให้เราเป็นที่รักของคน ถึงตอนนั้นจะเกิดการประเมินตัวเองผ่านทางลูกตาคนอื่นที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องมาในรูปแบบของความ negative เสมอไป แต่เป็นความ positive ที่เราต้องการจะให้มีไปตลอดกาลอะ
นั่นก็เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับคุณยิปโซนะครับที่บอกว่าครั้งหนึ่งเคยกลัวนะครับกลัวถึงขั้นว่าแฟนคลับต่างๆนั้นจะไม่รักนะครับต้องคอยตรวจสอบหมั่นเช็คกระแสในโลกออนไลน์อยู่บ่อยครั้งนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสแล้วก็มีแฟนคลับนั้นล้อมหน้าล้อมหลังอยู่จำนวนมากเวลาไปออกอีเวนท์ที่ไหนนะครับก็คือคุณไมกี้ปณิธานนั่นเองนะครับตอนแรกเนี่ยคุณไมกี้ยอมรับนะครับว่าตัวเองนั้นเป็นที่รักของคนหมู่มากก็จริงและก็น่าจะไม่เหงาด้วยครับแต่ว่าพอทำงานไปเรื่อยๆนะครับเขากลับสะท้อนอีกด้านหนึ่งของอาชีพนักแสดงที่เคยส่งผลกระทบรุนแรงถึงขนาดขั้นที่ว่าไม่อยากจะตื่นไปทำงานเลยครับ
เพราะว่าบางทีบางวันเวลาเราท้อมากๆเนี่ยผมเคยมีมุมที่แบบ ผมทำงานเหนื่อยมากๆท้อมากๆจน พอรู้ว่าพรุ่งนี้มีงานผมแบบคิดละไม่อยากไปทำงาน คือมันท้อจนถึงขนาดอย่างนั้นเลยนอนไม่หลับเลย ผมต้องแบบฟังเพลงหรือฟังอะไรแทนที่จะแบบ ปล่อยวางอะไรเงี้ยปล่อยวางไม่เป็นเลย อันนั้นน่าเป็นจุดที่ทำให้ผมแบบรู้สึกเลยจริงๆครับผม
จะเห็นได้เลยนะครับว่าความเหงาเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะครับและถ้าเกิดว่าไม่สามารถจัดการได้จากความเหงาก็อาจจะพัฒนาเป็นโรคอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือวิตกกังวลตามขึ้นมาได้นะครับและถ้าเกิดว่าเรานั้นมีเครื่องมือสำหรับการจัดการความเหงาที่ดีมากพอนะครับก็จะสามารถทำให้เรานั้นอาจจะอยู่กับความเหงาได้อย่างเข้าใจนะครับหนึ่งในนั้นก็คือคำแนะนำนะครับจากคุณเขื่อนภัทรดนัยนะครับเป็นศิลปินแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งจุดพักใจด้วยนะครับมีคำแนะนำที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเวลานี้คุณผู้ชมกำลังอยู่คนเดียวรู้สึกเหงาและรู้สึกว่ากำลังโดดเดี่ยวครับ
เมื่อเราคุ้นเคยกับการวิ่งหนีความเหงา โดยการต้องอยู่กับคนอื่น
ค่ะ
มันจะกลายเป็นว่าวันหนึ่งอ่ะต่อให้เราอยู่กับแฟนเราอยู่กับเพื่อนอีก 20 คน 30 คน เราก็ยังรู้สึกเหงาอยู่ เพราะเรายังไม่ได้เคยทำความเข้าใจเลยว่าสำหรับเราอ่ะความเหงาแปลว่าอะไร
อืม
แต่ถ้าเกิดเราทำความเข้าใจได้ว่าalone but not lonely นะ ฉันสามารถอยู่คนเดียวได้ เฮ้ยมันโอเคเลย ปลอดภัยเลย แล้วถ้าเกิดมีคนอื่นมาอยู่ด้วยเนี่ย มันก็เป็นเหมือนกับฉัน100%ของฉันแหละอยู่แล้วอะครับ ถ้ามีคนอื่นเข้ามาก็เป็น 105% 110%
ค่ะ อาเต็มอยู่แล้วอื่ม
แล้ว ใช แล้วถ้าเกิดคนเหล่านี้ไม่อยู่ในช่วงนี้ หรือต้องจากลาไป ฉันก็กลับมาเป็น 100%ของฉันเหมือนเดิม
แน่นอนนะครับว่าเรื่องของความเหงาจัดการได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางคนนะครับไม่สามารถที่จะสลัดปัญหาหรือว่าสลัดความรู้สึกอารมณ์ต่างๆเหล่านี้ออกไปได้นะครับก็อาจจะต้องพึ่งเครื่องมือหรือว่าตัวช่วยที่เข้ามาจัดการง่ายๆใกล้ตัวด้วยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกของเรานั้นทำให้หลายคนต้องใช้ชีวิตแบบเร่งรีบมากยิ่งขึ้นการพูดคุยการจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนั้นก็อาจจะทำได้ยากด้วยนะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมมีโอกาสได้ไปร่วมงานหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Better Mind Better Bangkok 2024 นะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นต่อเนื่องนะครับเป็นปีที่ 3 แล้ว มีการรวมตัวนะครับของภาคส่วนหลายภาคส่วนเลยทีเดียวที่ทำงานขับเคลื่อนในเรื่องของการดูแลปัญหาสุขภาพจิตก่อนที่จะป่วยนะครับซึ่งภายในงานก็มีตัวอย่างของเครื่องมือฮิวใจง่ายๆนะครับมาให้คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะนำกลับไปทำง่ายๆนะครับได้เองที่บ้านหรือว่าที่องค์กรของตัวเองด้วยนะครับ ลองมาดูเครื่องมือชิ้นแรกกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมอันนี้เรียกกันว่าเป็นกิจกรรมชวนผู้คนมาระบายความเครียดบอกเล่าปัญหาผ่านมานั่งมีหูนะครับคุณผู้ชมคนเนี่ยต้องบอกว่าให้ความสนใจจำนวนมากเลยนะครับจนคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังการทำงานง่ายๆแบบนี้ครับเมื่อเรารู้สึกไม่สบายใจนะครับอยากจะเล่าปัญหาให้ใครฟังสักคนหนึ่งก็แค่มานั่งที่เก้าอี้ตัวนี้นะครับโดยอีกฝั่งก็จะมีอาสาสมัครที่ผ่านการอบรมรับฟังอย่างเข้าใจ พูดง่ายๆเนี่ยก็คล้ายๆกับจุดพักใจของคุณเขื่อนนั่นแหละครับซึ่งในต่างประเทศเนี่ยมีแล้วนะครับอยู่ตามสวนสาธารณะแต่ว่าในบ้านเราเนี่ยทั้งสติแอปแล้วก็สถาบันวิชาการเพื่อความยั่งยืนทางสุขภาพจิตหรือว่า TIMS นะครับเขากำลังพัฒนานำร่องอย่างเช่นในพื้นที่ของชุมชนโดยคาดว่าจะทดลองนำร่องในช่วงของต้นกลางปีหน้านะครับ หรือถ้าใครนะครับที่พูดไม่เก่งหรือว่าไม่กล้าเล่าเรื่องของตัวเองให้ใครฟังนะครับลองเขียนความรู้สึกง่ายๆครับแล้วสุ่มจับขึ้นมาสักใบหนึ่งถามตัวเองว่ากำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่หรือเปล่าอย่างเช่นฉันกำลังเหงาโดดเดี่ยวซึ่งบางครั้งความรู้สึกเหล่านี้นะครับเราอาจจะไม่เคยมีเวลาถามตัวเองครับแล้วเราสามารถจัดการกับความรู้สึกนั้นได้ไหมถ้าไม่ได้นะครับก็อาจจะลองปรึกษาผ่านสายด่วนหรือว่าแอปพลิเคชันอย่างสติแอปที่มีอาสาสมัครคอยรับฟังก็อาจจะระบายความไม่สบายใจนะครับได้ในการพูดหรือว่าการระบายความรู้สึกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ที่โรงเรียนหรือว่าองค์กรต่างๆน่าจะทดลองเอาไปทำได้เหมือนกันนะครับชวนมาสร้างอนาคตที่มีความหวังโหวตสิ่งที่จะส่งเสริมสุขภาพใจให้กับคนในองค์กรซึ่งเท่าที่สังเกตผู้ร่วมงานส่วนใหญ่นะครับคุณผู้ชมก็พบเลยว่าเขียนกันนะครับว่าขอให้มีช่วงพักหลับ1ชั่วโมงต่อวันรวมไปถึงมีห้องนอนในที่ทำงานเพื่อลดความตรึงเครียดจากอาการเหนื่อยล้านั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นเครื่องมือใกล้ตัวนะครับแล้วก็เป็นเครื่องมือที่สามารถนำไปใช้ได้ไม่ใช่แค่กับตัวเองเท่านั้นนะครับแต่ยังนำไปต่อยอดใช้งานสำรวจสอบถามในองค์กรต่างๆเพื่อสร้างองค์กรที่เป็นมิตรกับคนทำงานได้ด้วยนะครับส่วนความเหงาอย่างที่บอกว่าจัดการได้แต่ความเหงาก็เป็นเพียงแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ทำให้คนในสังคมเวลานี้เกิดความเครียดยังมีอีกหลากหลายปัจจัยเลยทีเดียวนะครับที่ทำให้คนคนหนึ่งสามารถเดินไปสู่จุดที่มีปัญหาอาการป่วยทางใจได้นะครับซึ่งถ้าเรามาดูจำนวนของประเทศไทยในเวลานี้นะครับคุณผู้ชม รวมถึงสถิติในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีจำนวนของผู้เสียชีวิตครับจากการฆ่าตัวตายเฉลี่ยปีละกว่า 5,000 คนนะครับหรือเฉลี่ยแล้วอยู่ที่วันละ 14 คนนะครับนี่จึงเป็นโจทย์ร่วมของทุกภาคส่วนในสังคมนะครับที่จะชะลอหรือว่าลดแนวโน้มโอกาสที่จะพัฒนาเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตให้ไปสู่สถานการณ์ที่ไม่รุนแรงมากยิ่งขึ้นได้ครับ และถ้ามาดูผลสำรวจคนไทยนะครับจะพบว่ากลุ่มที่มีความเสี่ยงสุดนะครับต่อภาวะซึมเศร้าและการฆ่าตัวตายก็คือกลุ่มที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีครับโดยในปี 2566 ครับอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องเป็น 7.94 รายต่อประชากรแสนคนนะครับนั่นหมายถึงกำลังกระทบกับวิกฤตประชากรเกิดน้อยของเราด้วย และถ้ามาดูกลไกที่ทำให้ประชาชนนั้นเข้าถึงเครื่องมือปฐมพยาบาลใจในส่วนของภาครัฐเวลานี้อาจจะต้องมารอลุ้นร่างพรบสุขภาพจิตฉบับใหม่นะครับก็คือการตั้งกองทุนสุขภาพจิตแห่งชาติเพื่อที่จะหางบประมาณมาสนับสนุนในด้านของสุขภาพจิตในทุกมิตินะครับซึ่งรองโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเองมองว่าการจัดสรรงบประมาณในส่วนของการป้องกันก็ควรที่จะสอดคล้องไปกับปัญหาของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในปัจจุบันด้วยครับ
งบประมาณส่วนนี้มันไม่ได้ใช้ในการบำบัดรักษาอย่างเดียวเนาะเราต้องใช้ในการฟื้นฟูส่งเสริมป้องกันนะครับให้มันครบวงจรในการดูแลแน่นอนตอนนี้อาจจะบอกตัวเลขไม่ได้ครับแต่อาจจะ หลายพันล้านหรือหลักหมื่นล้านก็ได้นะครับ
นี่ก็เป็นสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมสูงวัยไร้บ้านนะครับหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตนะครับที่จำเป็นที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะครับเพื่อไม่ให้สถานการณ์ที่น่าวิกฤตต่างๆเหล่านี้นั้นเดินทางไปถึงจุดที่หลายคนนั้นกำลังวิตกกังวลได้ซึ่งก็จำเป็นนะครับที่จะต้องได้รับการสนับสนุนมีงบประมาณนะครับมีกำลังบุคลากรจากภาครัฐอย่างที่หลายองค์กรภาคีภาคประชาชนนั้นได้มีการนำเสนอไปนั่นเองนะครับ